สำหรับขบวนของเรานะครับ
และตอนนี้สื่อมวลชนทุกช่องทางนะก็กำลังที่จะถ่ายทอดสดในครั้งนี้ไม่ว่าจะเป็นทางแฟนเพจนะคะหรือว่าช่องทางอื่นๆด้วยนะคะ
ใช่แล้วครับและแน่นอนครับเราเชื่อเหลือเกินว่าภาพแห่งความประทับใจและสวยสดงดงามที่แสดงถึงศรัทธาของผู้คนในวันนี้จะเป็นที่ประทับใจให้กับชาวไทยและชาวโลกอย่างแน่นอนครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
ครับผม นี่แค่วันแรกเท่านั้นนะครับที่ งานของเรานอกจากวันนี้แล้ว อีกหกวันจนถึงวันที่สิบสาม
นี้นะคะก็จะเป็นชาวอำเภอเรนูนครของว่าเราจะวัดจากวันจันทร์นะคะเป็นพระธาตุประจำวันของวันเกิดพระธาตุเรนูนครนั่นเองนะคะก็จะเป็นชาวอำเภอเรนูนครมาร่วมรำด้วยสำหรับพรุ่งนี้จะเป็นชาวอำเภอนาแกนะคะเป็นพระธาตุประจำอาคารพระธาตุศรีภูมินั่นเองนะคะก็จะเป็นชาวอำเภอนาแกมาพรุ่งนี้
ทำดูยังไงก็สวยแล้วนะฮะ พร้อมเพรียง มากเลยนะ
วันนี้เรามีจอ แอล อี ดี นะคะทุกจุดของเมืองนครพนมเลยทีเดียว
สุดยอดมากครับ
บางท่านบอกว่ามองไกลๆไม่เห็นเลยนะคะสามารถที่จะดูได้เพราะว่าวันนี้ทางจังหวัดของเราเตรียมจอไว้จุดมากๆเลยนะคะ
ใช่แล้ว หนึ่งร้อยท่านแล้วด้านหลังของเราทั้งสามคนนะครับองค์พระยาศรีสัตนาคราชถือว่าเป็นสถาน ใช่แล้วครับไม่ผิดนะครับ
เอาละครับขบวนแรกนะครับ
ค่ะ
สุดยอด
ผอนะคะกรมเขตพัฒนาวันนี้ท่านก็สนับสนุนนางรำมาถึงสองร้อยชีวิตเลยนะคะ
โอ้โหสุดยอดเลยนะครับ
แล้วก็มีขบวนสีนะครับผมองค์หลักแล้วก็มี บริวารบายศรีอีกนะครับจำนวนเจ็ดหลังด้วยกันนะครับเป็นขบวนของจังหวัดนะครับเป็นขบวนของ การขบวนขบวนจากขบวนนะครับขบวนกรุงเทพประกันภัยนะครับ
แล้วก็ต่อด้วยขบวนผู้บริหารอำเภอเรณูนครนะคะแล้วก็ต่อด้วยขบวนผู้รับส่วนราชการ นางรำหลากสีลายเท้าเกียรตินั่นเอง
คือชื่อว่า เข้ากับช่วงนะครับ
ได้อยู่ครับได้อยู่ Gentlemen, as we protect we have developing strategy and upgrading Phnom.
Become annual cultural and spiritual events for the people of Nakhon Phanom. It has been organized consistently since twenty sixteen. This year marks the tenth anniversary of this sacred celebration.
แล้ววันนี้นะคะเราพูดถึงศิลปินดาราที่มาร่วมรำบวงสรวงวันนี้เรายังมีอีกหนึ่งท่านค่ะนะคะเป็นตัวแทนจากการท่องเที่ยวในครั้งนี้
ครับผม
คุณกระเตงนะคะ คุณปริยานะคะ ในครั้งนี้ด้วยค่ะ
นอกจากการบันทึกภาพนะครับภาพนิ่งภาพวิดีโอภาคพื้นแล้วนะฮะทางอากาศนะครับโอ้โหสื่อมวลชนเต็มไปหมดเลยนะฮะขอบคุณมากๆเลยทุกๆสื่อมวลชนทุกแพลตฟอร์มนะครับที่มาร่วมถ่ายทอดความยิ่งใหญ่อลังการและแรงศรัทธาของงานบวงสรวงพญาศรีสัตตนาคราชในปีนี้ครับ
สุดยอดจริงๆครับ โดรนครับผม ใช่แล้วครับ ครับ เรียกได้ว่าปีนี้ครับครบรอบ สิบ ปีของการสถาปนาองค์พระยาศรีสัตนาคราชภาพบรรยากาศแห่งความประทับใจความยิ่งใหญ่จะเป็นความทรงจำที่ไม่รู้เลือนอย่างแน่นอนนะครับและทุกท่านครับที่ได้รับผ่านจอโทรทัศน์ณขณะนี้นั่นก็คือริ้วขบวนนะคร อัญเชิญพานบายศรีนำโดยท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมครับ ท่านปราชญาอุ่นเพชรวรากร พร้อมด้วยคณะผู้บริหารหัวหน้าส่วนราชการพี่น้องประชาชนครับ ที่ได้ร่วมขบวนอย่างอุ่นหนาฝาคั่งครับ
นครพนมซิตี้นะครับ ไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะครับ เพียงหนึ่งวิหนึ่งคลิกนะครับสำหรับการไลค์การแชร์ของนครพนมซิตี้นะครับในการถ่ายทอดสดฮะ
นะครับ นอกจากจะมีเพจนครพนมสกลนครซิตี้แล้ว ยังมีนครพนมซิตี้
นคร นครพนมซิตี้แล้วก็สกลนคร
ใช่
ด้วย
ซิตี้ฮะ
แล้ว
เรียกได้ว่านำเสนอภาพมุมมองการท่องเที่ยวใหม่ๆ และร่วมถ่ายทอดแบบสดๆ
ใช่แล้วค่ะ
จากงานในวันนี้เลยครับ
สามารถที่จะไปติดตามได้หรือว่าใครเจอรูปตัวเองก็สามารถที่จะแบบว่าดาวน์โหลดได้เลย ซึ่งวันนี้เราจะมีช่างภาพจิตอาสาด้วยนะคะ ที่มาถ่ายรูปบันทึกภาพแห่งความทรงจำในครั้งนี้นะคะทุกท่านสามารถสแกน
โอ้โห
คิว อาร์ Code แล้วก็ดูรูปภาพได้เลย และจะมีโลโก้ชื่องานในรูปของคุณด้วย
อ่า
ครับผมสุดยอดจริงๆครับ
มาฮะ
บูชาองค์พระยาศรีสัตนาคราชครับ ก็ได้เดินทางมาถึงบริเวณพิธีแห่งนี้แล้ว เรียกได้ว่าขบวนของเราสวยงาม และยาวสุดลูกหูลูกตาจริงๆครับคุณ
ขณะนี้นะคะนางรำอัญเชิญนะคะก็มาถึงจุดแล้วนะคะแต่ว่าตอนนี้ทางป้ายขบวนกำลังที่จะเดินทางมาค่ะ
อ่ะฮะ ใกล้แล้วครับตอนนี้นางก็จะแบบรำสองข้างทางเพื่อที่ต้อนรับขบวนด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่แล้วค่ะ ใช่แล้ว ใช่แล้วเป็นการอัญเชิญนะคะในครั้งนี้นั่นเอง
ครับผมนอกจากนั้นครับในตุงหรือธงสีขาวที่ประดับสองข้างทางครับ ยังมีลวดลายที่มีแรงบันดาลใจมาจากลายพุ่มข้าวบิณฑ์ ซึ่งเป็นหนึ่งในลวดลายที่ประดับบนองค์พระธาตุพนมครับ
ใช่ค่ะหรือว่าอีกจุดอีกหนึ่งจุดนั่นก็คือบนป้ายที่สวมบนคอองค์พญาศรีสัตนคราชนะคะก็จะเป็นลายองค์พญาลายพระธาตุพนม
ใช่แล้วครับ
ท่านคู่บ้านคู่เมืองของเรา
ครับและนี่แหละครับที่ทำให้องค์พระยาศรีสัตนาคราชแห่งนี้เป็นองค์พระยาศรีสัตนาคราชที่ไม่เหมือนที่ใดครับ
ที่เงียบไปเมื่อสักครู่ไปเมื่อสักครู่นี่คือ
เป็นเพราะ
กำลังหาข้อมูลอ่าใช่แล้ว
ให้ทุกท่าน เพลงได้อย่างแบบบันเทิงใจ
ถูกต้อง
ใช่แล้ว
แต่ภาพถ่ายทอดสดนะครับคือเราถ่ายภาพกัน ครับผมและทุกท่านครับในขณะนี้ครับขออนุญาตนำเรียนข้อมูลในภาคภาษาอังกฤษนะครับเพื่อให้กับนักท่องเที่ยวและอาคันตุกะผู้มาเยือนจากทั่วสาธารณทิศครับผม The worship of Phaya Sri Sattanakara ceremony is one of the most significant annual cultural and Cultural events for people of Nakhon Phanom. It has been organized consistently since twenty sixteen. This year marks the tenth anniversary of this sacred celebration. The Phaya Naka or Phraya Sri Sattanakharat landmark is now widely known among both Thai and international tourists, many of whom come with reverence, belief, and deep spiritual connection to this sacred being. และในขณะนี้ครับ ป้ายงานบวงสรวงหรืองานรำบูชาองค์พระยาศรีสัตนาคราช ก็ได้เดินทางมาถึงลานพิธีแห่งนี้แล้วครับ
เสียงปรบมือต้อนรับป้ายขบวนของเราด้วยครับ สวยงามมากครับ
และขณะนี้นะคะป้ายขบวนนะคะก็ กำลังจะถึงจุดนะคะแลนด์มาร์คในครั้งนี้แล้ว และนำโดยนะคะท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมค่ะ และท่านเจ้าแขวงแขวงคำม่วนจากสปปลาวและที่สำคัญค่ะนะคะ
เช็คเสียงนะครับ เสียงยังไม่เข้าครับผม
นะคะคนแอนโทเนียนะคะพร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการอีกสิบหกท่านค่ะ
ครับผมปรบมือให้ด้วยครับผมปรบมือให้ด้วยนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดนครพนมของเราฮะ
และก็จะต่อด้วยนะคะบริวาร
เสียงเข้าไหมครับ อ๋อมาแล้วมาแล้วเอาละ สวัสดีนะครับแฟนคลับที่ติดตามไลฟ์สดของมหัศมหัศจรรย์มูตรงนี้ครับ เสียงที่คุณได้ยินตรงนี้ครับเป็นเสียงของผมป๊อกโคสวิทครับ แล้วก็ วันนี้ได้รับเกียรติครับจากดรก๊อฟนะครับ อี พี สองดรก๊อฟดรก๊อฟแนะนำตัวสักเล็กน้อยครับเชิญครับ
สวัสดีค่ะ เอฟ ซี รายการมหัศจรรย์มูทุกท่านนะคะ นะคะ อ่าก็ ผู้ที่เคยให้ ให้สัมภาษณ์นะคะในรายการมหัศจรรย์มูจำได้หรือเปล่านะคะ อี พี สองนะคะ
ครับ
ปฐมบทแห่งศรัทธาองค์พญาศรีสัตนคราชนะคะก็ก็มีความผูกพันกับการสร้างองค์พญานาคนะคะ
ครับ
ก็ยินดีอย่างยิ่งค่ะที่วันนี้เราได้มาพบกับทีมงานรายการมหัศจรรย์มูอีกครั้งค่ะ
ครับผมเอ่อ จะให้พูดตามตรงก็คือเราสองคนเป็นลูกหลานของจังหวัดนครพนมอยู่แล้วนะครับ แล้วก็อยากถามดรก๊อฟก่อนเลยว่าความสำคัญของวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดที่เราบูชา พระยาศรีสัตนคราชนี่คือยังไงครับดรครับ
แฟนๆ เอฟ ซี ทุกคนที่กำลังชมผ่านไลฟ์สดฟังนะคะว่าวันที่เจ็ดเดือนเจ็ดหรือว่าจะเรียก เรียกอีกชื่อหนึ่งว่า เจ็ดจุดเจ็ด นะคะทุกๆคน เจ็ดจุดเจ็ด นี่คืออะไรก็คือเป็นงานสมโภชประจำปี องค์พญาศรีสัตนคราช ซึ่งปีนี้เป็นปีที่เก้าแล้วค่ะพี่ป๊อกคะ
อ๋อ
จริงๆปีแรกที่มีการก่อสร้างองค์พญานาคนี้นะคะ ย้อนกลับไปตั้งแต่ปี ปีห้าปีห้าเก้านะคะ
ครับ
อ่าแต่ว่ามีโครงการริเริ่มตั้งแต่ปีห้าแปดค่ะ เสียงเพิ่มไม่เข้าค่ะ ค่ะก็มีสวัสดีค่ะ ก็ ย้อนกลับไปนะคะในการ บอก